สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาปู่สามแปด นะครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะครับ เพิ่นบอกบ่าวเฒ่านะครับผม มาหาปู่สามแปดอีกแน่เพิ่นว่า นะครับ ลูกสาวปู่สามแปดนะเพิ่นว่าได้มาหรือยัง นะเพิ่นว่ามาถามให้แน่นะครับท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับบ่าวเฒ่าพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาปู่แล้วนะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานะครับหลักสิบล่างปู่ถือว่าเดินดี นะครับ หลักสิบล่างเดินดีแล้วพี่น้องเด้อตั้งแต่งวด เจ็ดเจ็ดนะครับปู่ก็เน้นเลย เจ็ดหามาใส่ นะครับงวดที่ผ่านมาหก นะครับหลักสิบถือว่าเดินดีท่านผู้ชม นะครับมาหาปู่แล้วท่านผู้ชม นะครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมื้อนี้เดินทางนะครับพามารับชมพี่น้อง นะครับ เอฟ ซี ก็รอ นะครับอยากให้บ่าวเฒ่ามาถามมาหาปู่ นะครับลูกสาวปู่เพิ่นเด่นมาตัวใด เลขเด่นเลขวิ่ง นะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้หกมาตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับหกก็มาทั้งบนทั้งล่าง เอานะครับเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันไปชมไปฟังนำกันนะครับผม กราบนมัสการครับปู่
เออเจริญพร
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะปู่เนาะ
อ่าเริ่มเย็นแล้ว
อากาศเริ่มเย็นแล้วท่านผู้ชมบ้านเราอากาศเริ่มเย็นพี่น้อง ลมวีวีแหละครับท่านผู้ชมนะครับอากาศเย็นขึ้นมาแล้ว นะครับ เอาเดี๋ยวให้ เอฟ ซี เบิ่งท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานะครับปู่สามแปดนะครับ หลักสิบเดินดีท่านผู้ชมหลักสิบล่างนะครับ อ่าตั้งแต่งวดก่อนเจ็ดปู่ก็เน้นเจ็ดเลยนะครับงวดที่ผ่านมาหก นะครับ หกหลักสิบนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าที่ปู่จับคู่ให้บ่เขา นะครับ แล้วก็งวดก่อนเจ็ดปูให้เจ็ดแปดบ่ให้ล่างไปบน นะครับ หลักสิบก็ถือว่าเดินดีนะครับ ลูกสาวปู่สามแปดนะครับเหล็กดินเหล็กวิ่งตัวเดียวนะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้หกมาตัวเดียวนะครับ แต่ว่าจับคู่บ่เขานะเพิ่นว่าอยู่ถ้า บ่มักที่เพิ่นจับให้ก็หาตัวมาใส่ เอาปู ลูกสาวเพิ่นว่าจังไดครับงวดนี้
บ้าหามาถึงมา
งวดนี้หาบ่ปู
แมน
เอาท่านผู้ชม หาได้อพี่น้องเด้อลูกสาวปู่สามแปดห้าตัวเดียวบ่ปู
ได้หาตัวเดียว
เพิ่นจับคู่ตัวไหนปู
ห้าสองมามันมาสองห้าห้าสอง
กับตัวไหนอีกปู
ส่วนไหนมันว่ามีส่วนนี้
หาสองตัวเดียว พี่น้องเพิ่นให้มาคู่เดียว นะครับแต่ว่าถ้าบ่มักที่เพิ่นจับให้เนาะปูเนาะ
ใส่หารถ
หาตัวเอาหาใส่เล่นบ่ปู
เออหาใส่มันมาหา
โอ้หาใส่เลย เออท่านผู้ชมลูกสาวปู่สามแปดได้อพี่น้องเด้อห้าตัวเดียว นะครับเลขเด่นเลขวิ่งหาตัวเดียวเดี๋ยวเบาเถาจึงจะเขียนให้ได้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาเพิ่นให้หกตัวเดียว นะปูกะว่าอยู่เพิ่นให้มาจับคู่ให้หกเจ็ดถ้าบ่มักชุดที่เพิ่นจับให้นี่ หามาใส่หก เพราะว่าเพิ่นจับให้หกเจ็ดบ่เข้าเนาะปูเนาะ โอ้ เพิ่นว่าหาตัวเดียวที่ปู
หาตัวเดียว
ห้าตัวเดียวได้อพี่น้องเดี๋ยวเบาเถาจะเขียนให้ เอฟ ซี สำหรับ เอฟ ซี ที่รอถามกันเขามาหลายนะครับลูกสาวปู่สามแปด นะครับเลขเด่นเลขวิ่งห้าตัวเดียว อ่าเอา มาหาปูแล้วละท่านผู้ชมมาหาปูแล้วมื้อนี้มาให้ปูย้ำให้อีก หลักสิบล่างปู <laughs> โอ้แม่นที่ปู นะปูเนาะปูว่าตัวไหนมาตัวนั้นเลยตั้งแต่เจ็ดปูว่าเจ็ดงวดนั้นน่ะมาเจ็ดเจ็ดล่างแต่ว่าปูจับคู่ให้เจ็ดแปดไปบนนะปูเนาะ
อืม
อ่า สามตัวปูให้
มันมีสองศูนย์บ่เข้ากันเหมือนมาศูนย์ศูนย์
อ่าแต่ว่าเน้นศูนย์ที่เก่าบ่ปู
ศูนย์คือก่อนศูนย์
อื ม
ศูนย์สองศูนย์ห้า
ครับ หลักสิบตัวใดกับปูหลักสิบล่าง
แล้ว แล้ว สิบล่างนี่มันเกิด ห้าหกแปดเก้า
ครับ อีกสูตรหนึ่งตัวไหนปู ที่ปูให้อีกเอ่อที่ที่ปูให้ผมศูนย์กับยังกับปู
ศูนย์หนึ่ง โอ้ซุ่มนี่ก็รับไว้มันเหรอห้าก็สองห้าหกเจ็ดนี่ก็สูตรหนึ่ง
ครับ
มันส้นสองกับห้า
ส่วนสองกับหา
แม่น
หลักหน่วยก็ได้เลยเด่นสองกับหาหลักหน่วยล่าง
แม่น
หลักสิบหลักสิบล่างในปูเด่นตัวไหน
สิบ แปดกับเก่าแล้ว
เอาที่ปูปูให้คือให้ศูนย์
สูตรหนึ่งสูตรหนึ่งสูตรมันมันมีสองสูตรสูตรหนึ่งกับศูนย์
อ่า
ศูนย์สองศูนย์ห้าอันหนึ่งกับแปดห้า
ครับ
เก้าห้าเท่านี้
อืม ที่ปูให้เป็นศูนย์กับเก่าที่ปูยังตัวเก่าวะ
เออนี่คือเก่าเนาะ
ยังคือเก่าแต่ว่าถ้าผู้ใดมักแปดกับแปดยังกับปู
แปดห้าแปดห้า
แปดสองแปดห้า
เออ
อ่าถ้าเป็นแปดมันมาปู
เออมันแปดไม่ตัวนี้
อ่าถ้าเป็นแปดคือแปดสองแปดห้า
เออไม่ตัวนี้
มีเท่านี้ คือมีศูนย์มีแปดมีเก้านะปูเนาะ
นั่น
อ่ามีศูนย์มีแปดมีเก้า เอ้างวดที่แล้วปูขึ้นฟันให้ตัวเดียวเลยปู
ตัวเดียวมัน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 ส่วนกันเนาะ <laughs> มันบ่ส่วนกันบ่
อ่าบ่ชนกัน
อืมมันมีสองสูตรเด้อเลยบ่ส่วนกัน
พี่น้อง งวดนี้หลักสิบล่างปูว่าบ่ชนกัน อ่า
ตัวหนึ่งแปดกับเก้าเด้อ
ตัวหนึ่งแปดกับเก้า อ่า
อันหนึ่งแปดกับเก้าแล้วหน่วยมันปูให้หาตัวเดียวเลย
หลักหน่วยให้เน้นห้า
เน้นห้าตัวเดียว
อ่า หลักสิบล่างจะมีแปดมาอีกตัวหนึ่งนะพี่น้องเด้อนะครับจะมีแปดมีศูนย์มีเก้ามีแปดมันมาปู
เออนั่นแหละมันสั่น เออนี่
ครับ อืม นี่ปะปูสูตรนี้ได้แปดกับเก้าโอ้ปูสูตรนี้ได้แปดกับเก้ามาหาปูที่แรกปูให้ศูนย์กับเก้าพี่น้องแต่ว่าสูตรนี้ปูได้แปดกับเก้าอ่าปูว่าเพิ่มแปดไปอีกตัวหนึงแน่
เออ ไม่ใช่นี่หรอก
มีเพิ่มแปดเข้ามา
เอาใส่หาตัวเดียว
อ่าใส่หาเอ้าก็ตรงกับลูกสาวปูเลยตัวนี้ปู
นั่นเดี๋ยวมันมาตรงกันมันมัก
ตรงกันเลยเนาะ
มาขาเดี๋ยวมันมา
งวดที่แล้วก็ตรงกันหกเนาะปูเนาะอืมเอาเดี๋ยวเบาเท่าก็คือมีศูนย์สองเอ่อหลักหน่วยสองกับหาเนาะปู
เออแม่นอ่ะ
หลักหน่วยชนกันที่สองกับห้าใส่ละปูให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งหน่อยหลักหน่วยอ่าที่มีอ่าศูนย์กับเก้าที่ปูให้ให้ เอฟ ซี อืมนี่ท่านผู้ชมนี่นะครับที่ปูให้ที่แรกหลักหลักสิบล่างศูนย์
หาก่อนหกเดี๋ยวมันชนกันหกหมด
อ่าบาทนี้มันมาชนกันเนาะปูเนาะแต่ว่าหลักหน่วยสองสองกับหานี่ชนกัน
มันชนกันนะ เออชนกันสองกับห้า
อ่า หลักกสูตรนี้หลักหน่วยนี่สองกับหาชนกัน
นี่ลักทิพย์
อันนี้หลักสิบบาทนี้หลักสิบสูตรนี้ได้เก้า
นั่นแหละนี่มีแปดน้ำเก่าคือเก่าเนี่ยมัน้ชนกันแปดกับเก่า
มีแปดกับเก้า โอ พี่น้อง เพิ่มแปดมาอีกตัวหนึ่งเด้อหลักสิบล่าง
นี่นี่นี่ไปนั่นก็หาแถวนี่มีสี่ตัวนี่แหละ
ถ้า มีหาหก
มันได้ตัวเก่าได้ตัวเก่านี่ห้าหกนี่
อืม ห้าหกแปดเก้าสูตรนี้หลักสิบล่างมันเนาะปัว
เออ
แต่ว่าสูตรนี้ได้ศูนย์แต่ว่าสูตรนี้ปูได้เอาแปดกับเก้า
เออ
อ่าจับมาใส่สองกับห้า
เออนี่
ก็จะมีเพิ่มล่างแปดสองกับแปดห้า
เออไม่ใช่นั่น
เอาถ้าเด่นล่างนี่เด่นคู่ใดปูเด่นคักๆหาลอตเตอรี่คู่ใดปู
พวกมักแปดหานี่
แปดห้าวงเลยบ่ปูแปดห้าบ่เนี่ย
เออแปดหาเลย
วงเลยเนาะ
ลองกับเก้าหาศูนย์
ล ล่องเก้าห้า
เออตัวนี้ก็ศูนย์
ศูนย์บ่เด่นระบ่บาดนี่ศูนย์
ศูนย์กับศูนย์สองศูนย์หามีเท่านี้แล้ว
ถ้าตัวเน้นคักๆไม่ปูชุดล่างนี่
สูตรหลังปูมัก
ให้ ให้ไปหาลอตเตอรี่ไว้เลยนี่ตัวใด
แปดหานี่
แปดหากับเก้าหา
แม่นอ่ะไม่ใช่
อืมหลักศูนย์ให้เป็นตัวร่องไว้
เออศูนย์สองศูนย์หาเท่านี้
อืม ถ้าผู้ใดมักศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์หาเท่านั้น
เออ
เอาพี่น้องมือนี้มีเพิ่มแปดหลักสิบมาได้พี่น้องเด้อแปดหลักสิบล่างนะครับแปดสองแปดห้าเอาชุดบนในปูบัตรนี่
บนนี้ผู้ก็มัก
เดี๋ยวเบ้าเถาเขียนให้ท่านผู้ชม
ศูนย์กับหนึ่งนี่แหล้วผมมัก
ศูนย์กับหนึ่งหลักหน่วยบ่ปู
เออศูนย์กับหนึ่งหลักหน่วยคือเก่าเนาะ
ที่ปูให้เก้ากับเจ็ดหลักสิบ
เออ
บ่ปู
เออ
หลักหน่วยมีศูนย์มีหนึ่งมีสี่นะปูเนาะ
เออ
อ่ายังเป็นตัวเก่า
ตัวเก่าคือเก่า
อ่ะเอาท่านผู้ชมมาเบิ่งน้ำกันเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้ล่างมีเพิ่มแปดหลักสิบมาได้พี่น้องเด้อนะครับผมอ่ะท่านผู้ชมนะครับผม
เก้าหก
ชุดบนมีเพิ่มสามตัวตัวใดกับปู
สองแปดหกโอ้สองหกแปด
สองหกแปดเอาปูมันมันบ่ตรงกับชุดที่ปูให้เด้
เออมีคู่เดียว บ่ตรงบ่ตรงก็เขียนใบหาข้าเจ้ามัก
มันเป็นอีกสูตรบ่ปู
เนี่ยมันเป็นสูตรหนึ่ง
เอาพี่น้องเดี๋ยวเบาเถาเขียนชุดบนให้อีกปูว่าเพิ่มให้อีกแน่สามตัวแต่ว่าบ่ตรงกับสูตรนี้เด้อปูว่าสองยังกับปู
มัน สองหกแปด
สองหกแปดอ่าเป็นอีกสูตรพี่น้องสามตัวตรงๆหางเดียวปูว่าเอาเดี๋ยวเขียนให้อ่าท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
นี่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  สูตรใหม่ๆเด้
อ๋อสูตรไม่บ่ปู
นี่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 ห้าก่อนนี่
ก็ได้ก็ได้สอง
นี่นี่
เอาสองแปดหกปูขึ้นมาสองหกแปด
สองสองหกแปด
เอาเป็นสองหกแปดบ่ปู
เออสองสองหกแปดนะ
เอาสองหกแปดบ่เป็นสองแปดหกบ่ปู
สอง สองแปดหกไหมสองแปดหก สองแปดหกนี่
สองแปดหกปะปู
นี่ห้าก่อนมันนี่
อ้าวพี่น้อง
นี่เด่น
เอาอีกสูตรหนึ่งพี่น้องเอาเอา
นี่นี่
นะครับเดี๋ยวว่า อีกสูตรด้วยพี่น้องเด้อชุดเดียว
ชุดเดียว
นะครับชุดเดียวสามตัวสองแปดหก แต่ว่าเมื่อกี้ปูบอกเบ้าเท่าสองหกแปดเอาเดี๋ยวเบ้าเท่าจะเขียนให้ไหม ปูว่าเขียนให้เอาตามนี้ตรงๆได้สองแปดหกนะปูเนาะ งวดเมื่อกี้นี่ปูว่าถ้าสูตรนี่มาอยู่ อ่าเอา ปูว่าเพิ่มชุดเดียวพี่น้องชุดสามตัวชุดเดียวอีกสูตรสองแปดหกนะปูเนาะอ่าเอาเดี๋ยว
ที่งวดนี่แหละนี่นี่งวดที่สี่
งวดที่สี่บอกปู
เออนี่นี่งวดนี่งวดที่สามนี่
งวดนี้สองแปดหกนะปู
นี่งวดที่สี่แล้วนี่เด้อ
อ้าวท่านผู้ชมปูว่าลงให้นะ
เต็มเลยสาม
อันนี้สองหกแปดปูว่าสองแปดหกอ่ะเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้ไหมท่านผู้ชม แล้วก็จะย้ำชุดนี้ให้น้ำนะครับผม อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้ไหมได้อพี่น้องเด้อ อันนี้ย้ำให้ เอฟ ซี ก่อนนับชุดบนยังเหมือนเดิมพี่น้อง แต่ว่าปูมีเพิ่มอีกสูตรก็คือสองแปดหก นะครับอันนี้ชุดบนที่ปู ให้มานะครับ อ่าหลักสิบเก้ากับเจ็ดนะครับหน่วยบนศูนย์หนึ่งสี่นะครับเก้าศูนย์เก้าหนึ่งนะครับสามตัวที่ปูให้มาสามเจ็ดสี่ท่านผู้ชมนะครับถ้าเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ปูเน้นเก้าศูนย์เก้าหนึ่งแล้วก็เจ็ดสี่อันนี้ชุดบนชุดล่างนะครับปูมีเพิ่มมาหลักสิบมีเพิ่มแปดเข้ามานะครับปูให้ตองวดศูนย์กับเก้าหลักสิบนะครับปูว่าเพิ่มมาอีกแน่นะครับแปดหลักสิบล่างนะครับงวดนี้บ่ชนจะได้หลายตัวแน่พี่น้องมีศูนย์มีเก้ามีแปดหลักสิบล่าง หลักหน่วยปูว่าให้ติดสองกับห้านะครับศูนย์สองศูนย์ห้าเก้าสองเก้าห้ามีเพิ่มแปดสองกับแปดห้าท่านผู้ชมเน้นเอาหาลอตเตอรี่ปูว่า เก้าห้ากับแปดห้า นะครับสามตัวนี่สามเจ็ดสี่ก็หาลอตเตอรี่ไว้ได้นะครับลูกสาวปู่สามแปดนะครับ วิ่งห้าตัวเดียวห้าสองเม็ดเดียวได้อพี่น้องเด้อ นะครับท่านผู้ชมห้าสองเม็ดเดียว แล้วก็ปูว่าพี่น้องอีกสูตรนะครับชุดเดียวสามตัว สองแปดหกปะปู
เออสองแปด
ปู
เออสองแปด
สองแปดหกเลยบ่าวเฒ่าเขียนให้ตรงๆตามที่ปูเลยพี่น้อง
งวดที่สี่
งวดที่สี่ปูว่างวดนี้เอาลงให้ เอฟ ซี ได้เห็นได้เบิ่งไว้แน่ นะครับหามักหาชอบไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้เด้อพี่น้องเด้อสองแปดหกชุดเดียวชุดสามตัว นะครับ เอาแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อนะครับผม กราบขอบบุญขอบคุณปูครับ
เออเจริญพรเด้อโชคดี
ครับกราบนมัสการสาธุครับอ่านะขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อนะครับให้โชคให้มานนะครับท่านผู้ชมพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ